สวัสดีครับบรรยากาศวันนี้เรามีแบบ ของกินแบบแปลกใหม่ครับผมอาจจะเป็นสไตล์ม้าล่า มีรูป มีรูปงัวพร้อม นะครับผมอาจจะเป็นเนื้อครับผม หมาล่าเนื้อ บรรยากาศมาหาปลาอยู่ เขียนเขาเป็นสะพานขาวครับผมน้องใหญ่ไปหาน้องผูก มาชมใกล้ๆที่นี่ มีอะไรบ้าง อาจจะเป็นถั่วครับผม อันนี้น่าจะเป็นซอมครับ อันนี้เป็นพวกซอสซิ่ว อันนี้เครื่องปรุงเป็นผงอันนี้เป็นน้ำซุป ต้นหอม เยอะแยะครับผมน้ำมันหลายๆอย่างเส้นเป็นวุ้นเส้นครับผม มาเติมน้ำร้อนเลยครับผม น้องปองดูแลน้ำร้อนให้ เติมเลย
น้ำร้อนจากธรรมชาติเลย
เออ
เพราะว่าดังไฟเอา
พอครับพอโอเค อืมร้อนๆเลยเบิ่งกล่องไฟนะคุณ
บุ้งเลยนะ
หากล่องไฟหน่อยนะ
บุ้ง
กล่องไฟกล่องไฟ โอ้โหสุดยอดเลย
เฮ็ดว่ามันสิย่างหมูเนาะ
มามามาต่อเดี๋ยว
มาพี่
ถุงควัน อันนี้ไม่รู้ยังครับผม ใส่ต้นหอมให้มันละลายก่อนแรก อาจจะเป็นกุ้งเป็นยังพร้อมนิดนึง ยังหวานเนื้อ อันนี้เป็นถั่วดินโอ้ใส่ตอนนี้มันกรอบแล้วนี่ มันครับผมจีนจีนจังมัน นี่เนี่ยเข้มข้นนี่
มาลาบ่
น่าจะนี่แหละ ตอนที่หินดังแห้งบ่รอชมครับผม ใส่ลงไป
พริกเผา
ให้หมด อันนี้เป็นผง อาจจะเป็นน้ำซุปคือผมว่าป่ะ เครื่องปรุงนะครับนี่ หลายอย่างมากเลย เดี๋ยวก็บ่รวมมาเทียเดียวเทจวกอันเดียวรวด
เนาะ
มันอาจจะเก็บบ่ได้นานเป็นพวกน้ำกับพวกแห้ง
น่าสิเฮ็ดมาเผื่อไว้ถ้าคนบ่มักรสชาติแบบใดจั่งบ่ใส่
แม่น แต่อันนี้เขาบ่รู้เลยเขาใส่อย่างเดียวบางคนเขาเจ้าสิซิมก่อนเด้อันนี้บ่เป็นจั่งซี้จั่งซี้เขาก็บ่ใส่เด้
ใส่เบิด
อ่ะเดี๋ยวเก็บขยะครับทีหลังเขาปิดฝาก่อน ทิ้งไว้จักใส่เบิ่งกันนะเขาบอกไว้ที่นี่
ภาษาจีนเบิดเลยเอาไอ้ต่อย
นี่ดิหา
ภาษาไทยงูปลาอยู่
มีเลขหาอยู่นี่ น่าจะแม่นครับนี่
เออน่า น่าสิแม่นหาหา
นี่ดินี่ดิสี่ถึงห้านาที
เบ้ยได้ภาษาจีนพร้อมตัวบ่อยู่
ครับ หมดแล้วมีเลข อาราบิกโอเคครับผมรอก่อนครับผมแป๊บนึง
ผู้ใดรู้จั่งจั่งบอก นั่นแหละ
มาดีครับผมมาครับบรรยากาศใต้สะพานขาว ข้ามเขตพอดีครับแม่น้ำนี่แม่น้ำลำพันชาดครับผม ไหลลงเขื่อนลำเปล่าครับผมมาจากวังใหญ่ครับผมที่แพน้ำสะอาดนะครับแม่น้ำสายเดียวกันนะครับผม หานาทีแล้ว เปิดฝาครับผม มาร้านเนื้อวัวครับ น้องๆกำลังหาปลาอยู่ครับผม ถ้าได้มานี่ครับถั่วเขาแตงเขาต่ำแจ่วบองเขาก็มาแล้ว ข้าวเหนียวนี่ติ๊บบักใหญ่ เดี๋ยวมาลองมาล่ากันก่อนครับผม บรรยากาศเย็นๆครับผมอยู่นี่สุดยอดเลย ชิมน้ำก่อน อืม เปรี้ยวมีความเปรี้ยวแซ่บมากเลย กับบ่ล่ามากครับพอดีแซ่บๆ เข้มข้นขนาดใช้น้ำไหลไปนี่ครับ แซ่บมากเลย มาลองสูตรเส้นกันครับที่นี่ บรรยากาศดีๆครับเราลงเมนู หาเองครับผมบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติ ครับ ชอบเมนูนี่ก็เลย เพราะอากาศเรามารอหาอยู่หากินเขาต้องมีเมนูมาสำรองก่อน แซ่บมากเลย ยกตัว สดหนักโกก ตอนนี้กินอยู่ระหว่าง เขตกาฬสินธุ์ฟังเดี๋ยวเป็นอุดรครับผม ชอบมากเลยครับผม กัดแตงตาม บักถั่วมันมัน อันนี้น่าจะเป็นฟองเต้าหู้ครับผม ครับ
เราเราต้องน้ำหนัก
อืมอีเดีย แบบมาลาจีน แล้วสิ่งที่ตัวดินความฟองเต้าหู้ แซ่บมากถูกใจ บรรยากาศดีดี พี่ไปวิสกี้เขาก็มี สำหรับไผ่หมักสายจวด แต่มาที่องเดี๋ยวต้องเก็บ ขยะครับผมทุกชิ้นรักษาธรรมชาติซอยกัน เดี๋ยวดูฮอดรุ่นลูกรุ่นหลานประเทศเขา ประเทศครับผมทั่วโลก แซ่บมากรสนี่ลองมึงนะครับผม เผ็ดพอดีมันเปรี้ยว ถึงใจความเปรี้ยวแล้วก็ความแบบ บ่บ่หลามากพอดีแซ่บ ทั้งขวัญ พอดีอิ่มกระป๋องเดียว แซ่บมาก เราเบิ่งเมนูน้องๆจะได้ ผลงานมาครับผม ให้เบิ่งบรรยากาศหน่อย ครับ กำลัง หาปลากัน อาจจะได้ปิ้งครับผม ทีมงานน้องถักครับผมเพื่อนๆน้องถัก บรรยากาศดีๆนี่เชฟเฮา นั่งนิ่งอันนี้ครับผม กีตาร์ด้วย ขาดบริยาพันธ์ <laughs> สุดยอด เชฟป๋องครับผม
เขา หลายมีที่แต่ว่าบ่กล้ากินหรอก
โหไปกล้ากินเท่าอยู่หัน อันตราย มาเรียนมาสินี่เดี๋ยวทีแล้วมีเขาห้องทองแล้ว
จงไว้นี่สดน้ำแล้วสั่น
บอกโอ้ลืมตัวนี้เอาลองเอาน้ำลงใส่อีก
เริ่มหิวเข่าวแล้ว
<laughs> เอาน้ำลงใส่แล้วก็จกข้าวเหนียวใส่นี่
เอาของเฮ็ดหีบไปปิ้งปลานะ
โอ้โชว์ผลงานแน่นั่น
นี่ครับผม
เป็นไหน
บ่แม่นฝีมือผมดอกแต่ว่า ลงงุมซอยเขาซื้อ
โอ้มีป่าอยู่ครับผมแสดงว่า
รอเบิ่งครับผมคลิปเตรียมเดี๋ยวเราฝากช่องให้
ธรรมชาติอยู่
ขอไปเบิ่งครับผมบรรยากาศ หาอยู่หากินเต็มรูปแบบครับในช่องไทยอินดี้ครับผมพิมพ์เปลี่ยนภาษาไทยครับผมทักอินดี้เจอกันในช่องนะครับผมขอบคุณไม่ล่วงหน้าขอบคุณครับ